สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะกับ Under Sky มื้อนี้ guess what หน้าผมชุดพร้อมค่ะมื้อนี้เขาก็จะพากันไปถ่ายรูปกับอีหยังก่อนซากุระเนาะจ้าเนาะจ้าเดี๋ยวจะไปเบิ่งจ้า
Cherry Blossom
Cherry Blossom นะจ้าโอเคจ้าเดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยจ้า อันนี้นะจ้าก็ขอแนะนำแก๊งอับสรสวรรค์แก๊งใหม่นะจ๊ะนี่ล่ะก็สิพากันไปถ่ายรูปนะจ้าเดี๋ยวกะจังเบิ่งเนาะดอกไม้ตอนนี้ก็เบิ่งคนงามๆไปก่อนจ้า นี่แม่นี่เต็มเลยอ่ะสวย
จะสวยก็ต้องลำบากหน่อยนะคะ <laughs> เบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ
ค่ะนี่ก็มาฮอดแล้วนะคะ location ในการถ่ายทำรูปมื้อนี้ที่จะ เฮ็ด อีหยังวะเฮ็ดหยังเกาะน้องลิน
<laughs> มาถ่ายรูปวันนี้จะมาถ่ายรูป Cherry Blossom ค่ะ
เฮ็ดอัน มาถ่ายรูปเล่นนะจ๊ะ Cherry Blossom นะจ๊ะกะคนกับดอกไม้อันใดงามก็กันก็เบิ่งเอาเลยจ้าเดี๋ยวจะอัพให้เบิ่งนะจ๊ะจ้า
ถึง location แล้ว คนอยู่แล้วจ้า <laughs> ที่นี่ที่ Coal Harbour นะคะแวนคูเวอร์ค่ะ
เอาละจ้านี่ก็ location ใหม่เนาะจ้าเนาะ
เอ้า
จากสีงามบ่งามเด้อเดี๋ยวก็สิเอาอัพโหลดให้เบิ่งอีกเที่ยนึงเนาะจ้า นี่ล่ะ
โอเค
Under Sky อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อนเนาะ
Under Sky ตรง Stanley Park ค่ะ
อันนี้เรียกว่า Stanley Park นะจ๊ะนี่ก็บ่ได้มาจ้าเทื่อมีแต่เฮ็ดงานเนาะอันนี้ก็บ่มี งานก็เงียบๆก็เลยพากันออกมาถ่ายรูปเพื่อที่จะเฮ็ด YouTube ให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้า
อากาศร้อนมาก
จ้าร้อนมากร้อนจนแบบว่าขนลุก นี่นะจ๊ะ ถ้าเฮามาย่างStanley Park ผู้ใดอยากขี่ม้าขี่หยังก็ได้ขี่เด้อจ้า ใครอยากขี่ม้าก็สิพามาขี่เด้อก็มาหา Under Sky ได้นะจ๊ะ จ้าก็อยากขี่คือกันล่ะก็บ่ทันได้เคยขี่นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวกะจังใดเดี๋ยววันหลังถ้าว่างเดี๋ยวจะพามาขี่ม้านะจ๊ะ
วินาทีนี้น้องสิเป็นของเขา อ้ายก็คือผัวเก่าของน้องแต่ฮัก
เขาก็กำลังสิย้าย location นะจ๊ะกลับมานะคะเพราะว่ารถจอดอยู่เดี๋ยวเขายันเอานะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะขับทับเอานะจ๊ะแต่ละนางนี่ก็ส้นสูงนะจ๊ะ ความสวยน่ะ ไม่คงที่แต่ความดีคงทนแต่ตอนนี้ขอสวยก่อนนะจ๊ะ มามามาเขากำลังเอาคนนี้นี่ก็เลยสิตำนะจ๊ะตอนนี้เขาก็กำลังสีเดินไปจักงามบ่งามมีคนก็ไม่ขี่จักรยานเยอะมากอุ้ย จ้าตามมาค่ะตามมาค่ะหนาวก็ต้องทนนะจ๊ะเพราะว่าความสวย
หัวเป็นกระเซาะกระเซิงมาละเยอะ
เป็นการ พรีเวดดิ้ง
อ่ะใส่แจ็คเก็ตค่ะมันหนาว
พรีเวดดิ้งนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะบรรยากาศการเดินไปหา location จ้ะตามมาจ้ะตามมา งามก็สิได้เบิ่งกันมื้อนี้ล่ะ อันนี้ก็สิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งอย่างจุใจเลยนะจ๊ะ อันนี้คือ Stanley Park นะจ๊ะของแวนคูเวอร์แคนาดา อันนี้ก็ อีหยังวะจักสิว่าอีหยังเนาะก็ตามมาเบิ่งกันแล้วกัน
Stanley Park มันเป็นสวนค่ะ
มันเป็นสวนที่คนเขาจะชอบมาเดินออกกำลัง้กาย
สวนดอกไม
หรือว่ามาเดินชมนกชมไม้ชมดอกไม้กันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็นี่ละจ้าตามไปจ้า ต้องใส่แจ็คเก็ตแล้วนะจ๊ะเพราะว่าหนาวมากเลยนะจ๊ะ
ร้อนมากจนขนลุก
ย่างหนาวแล้วก็ลมแรงนะจ๊ะมื้อนี้ นี่จ้าก็บ่ค่อยได้มานะจ๊ะเนี่ย2-3 ปีแล้วถึงได้มาเดินนะจ๊ะ อยากก็สิมาเบิ่งผู้บ่าวผู้บ่าวก็แล่นหน้าแล่นหลังกะ พอได้เบิ่งพอได้เบิ่ง จ้านี่ก็รอนะจ๊ะนี่ก็รอแต่อาจจะมีเจ้าของแล้วคนรอๆเอาไปถ่ายออกของ เอาไปไหนเรา จ้าก็มาฮอดนะจ๊ะสถานที่การถ่ายทำอีกอันนึงนะจ๊ะเขาก็สิเอาหมองนี่ล่ะในการที่สิอีก เซตหนึ่งนะจ๊ะกับพรีเวดดิ้ง ของแก๊งอับสรสวรรค์ นี่ละจ้ะ โอเคจ้าเดี๋ยวก็เขาก็ถ่ายกันเดี๋ยวก็สิถ่ายรูปแล้วก็สิอัพโหลดให้เบิ่งอีกทีหนึงนะจ๊ะกับ Under Sky นะจ๊ะเอาละค่ะเดี๋ยว
ส่งข้อความบอกอ้ายเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วเด้อคนดี นับตั้งแต่ วินาทีนี้น้อง
เอาละค่ะกะ เสร็จการถ่ายรูปของวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Under Sky นะจ๊ะ เดี๋ยวรอบคลิปหน้าเราจังมาพ้อกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สาธุเด้อสวรรค์ซอยเมตตาความฝันให้เป็นจริงนะทอนแค่สู้งานก็เมื่อยอ่อนบ่เหลือแฮงให้ต่อก่อนกับความผิดหวัง สวรรค์มีตาฟ้าซอยเห็นใจ ให้ความฮักที่เกิดก่อกับอายเป็นฮักสุดท้าย จนมือตายกลายเป็นผู้ลี